สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายการจำแนกสิ่งมีชีวิตบนโลกว่ามีกี่อาณาจักรค่ะ สิ่งมีชีวิตบนโลกเรานะคะมีทั้งหมด 5 อาณาจักรค่ะ อาณาจักรแรกนะคะคืออาณาจักรโมนาราค่ะ จะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะสำหรับพวกแบคทีเรียเนี่ยก็จะมีเป็นเซลล์เดียวนะคะ มีขนาดเล็กแล้วก็เรียบง่ายค่ะ แล้วก็จะเป็นเซลล์แบบโพคาริโอตนะคะไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ส่วนโครโมโซมนะคะจะเป็นรูปวงกลมค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นแบคทีเรียหรือว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ ต่อมาอาณาจักรที่2นะคะจะเป็นอาณาจักรโพทิสตาค่ะ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ แต่ว่าซับซ้อนกว่ามอนาร่านะคะ บางชนิดเนี่ยก็มีหลายเซลล์ค่ะอาณาจักรนี้นะคะจะเป็นเซลล์แบบยูคาริโอตค่ะ ก็คือมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ส่วนโครโมโซมเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นรูปแท่งค่ะ ก็อย่างเช่นโปรโตซัวหรือว่าหนอนค่ะ อาณาจักรที่3นะคะคืออาณาจักรพืชค่ะ ก็จะเป็นอาณาจักรพืช ก็จะเป็นพืชชนิดต่างๆค่ะ ก็พืชนะคะจะมีหลายเซลล์ค่ะ แล้วก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เซลล์เนี่ยจะรวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อค่ะ แล้วก็ผนังเซลล์นะคะจะมีเซลลูโลสค่ะสำหรับพืชนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตค่ะ เพราะว่าสามารถสังเคราะห์แสงเองได้นะคะ สร้างอาหารเองได้ค่ะ ตัวอย่างพืชก็อย่างเช่นมอสหรือว่าเฟิร์นนะคะ อาณาจักรที่4นะคะคืออาณาจักรสัตว์ค่ะ ก็จะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะมีหลายเซลล์เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเซลล์สัตว์นะคะจะไม่มีผนังเซลล์ค่ะ แล้วก็สำหรับอาณาจักรนี้นะคะจะเป็นผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าต้องการพลังงานนะคะไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่น ฟองน้ำนกหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ อาณาจักรสุดท้ายคืออาณาจักรฟังไจค่ะ เป็นพวกกลุ่มเห็ดลายีสต์นะคะทำหน้าที่ย่อยสลายค่ะ มีหลายเซลล์ มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ แล้วก็สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์หรือว่าแตกหน่อค่ะ ก็อย่างเช่นราหรือว่าเห็ดค่ะ